มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมเฮเศรษฐาเผย พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ สื่อเตรียมทำข่าวได้เลย 12 กันยายน 2566 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้ว่า เป็นบรรยากาศที่ดีสร้างสรรค์และมีการจัดสรรเวลาได้ดี มีข้อเสนอบางข้อที่นำกลับไปพิจารณาได้ ส่วนการชี้แจงต่อที่ประชุมนั้นก็จะพยายามชี้แจงให้ชัดเจน แต่ยังต้องขอดูในรายละเอียดของแต่ละกระทรวง ทั้งเรื่องของงบประมาณและวิธีการทำงาน กรอบเวลา ข้อกฎหมาย เนื่องจากขณะนี้ยังไม่ได้เข้าไปบริหาร และยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้ ต้องรอให้แถลงนโยบายเสร็จสิ้นก่อน ส่วนนโยบายหาเสียงนั้นนายเศรษฐาระบุว่าเป็นนโยบายหลักโดยรวมเช่นการคมนาคม การยกระดับประชาชน สิทธิเสรีภาพที่ได้พูดครอบคลุม ส่วนแผนรายละเอียดจะเข้าไปบริหารจัดการอีกที ส่วนการประชุมค.ร.ม.นัดแรกในวันพรุ่งนี้คือ 13 กันยายน นายกเปิดเผยว่าจะมีมาตรการที่เซอร์ไพรส์ โดยวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสื่อเตรียมทำข่าวได้เลย จะมีลดค่าไฟน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งได้หารือกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง วันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องทำ และจะยังอยู่สภาจนถึงปิดประชุม หากเรื่องไหนชี้แจงได้ก็จะชี้แจงทันที เตรียมเฮเลยค่ะ เศรษฐาเผยพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ สื่อเตรียมทำข่าวได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ